วันนี้จะเล่าถึงเรื่องของนักเรียนโข่งคนหนึ่งชื่อนายอ่อง นายอ่องเนี่ยเป็นลูกคนพอมีอันจะกินนิสัยดื้อรั้นเอาแต่ใจตัวเอง ถึงวัยเรียนก็ทำโยเยไม่ยอมเข้าโรงเรียนเหมือนกับเด็กรุ่นเดียวกัน อายุเกือบสิบขวบพ่อแม่ถึงได้เกลี้ยกล่อมจนยอมเรียนหนังสือสำเร็จ ทำให้นายอ่องได้ชื่อว่านักเรียนโข่งเพราะว่าอายุมากแล้วก็ตัวโตกว่าใครเพื่อน นายอ่องก็เลยตั้งตนเป็นหัวโจก มีพวกเด็กตัวเล็กๆชั้นเดียวกันเป็นลูกน้อง ใครกล้าหือไม่ยอมลงให้นายอ่องก็จะทุบตีทุกครั้งที่อยู่ห่างสายตาครู จนไม่มีนักเรียนคนไหนกล้าขัดขืน เมื่อเติบใหญ่เป็นวัยรุ่นนายอ่องก็ริกินเหล้าสูบบุหรี่ตั้งแต่เรียนชั้นประถม ริเสพเฮโรอีนตอนเรียนมัธยมกลายเป็นวัยรุ่นติดยา วันไหนไม่มีเฮโรอีนให้เสพจะหงุดหงิดอารมณ์เสีย ลูกน้องต้องเรียรายเงินคนละเล็กคนละน้อยให้เขาเอาไปซื้อเฮโรอีน ต่อมาลูกน้อง สามสี่ คนก็ติดยาตามนายอ่องด้วยก็เลยสิ้นเปลืองมาก ต้องตั้งแก๊งโจรดักจี้ปล้นใครก็ได้ที่เดินผ่านมุมตึกใกล้ทางรถไฟ ที่ตรงนั้นเป็นตรอกเล็กๆมีทางเท้าให้คนเดินสองข้างทางเป็นกำแพงรั้วบ้าน กลางตรอกเป็นตึกแถวห้าคูหา ถัดจากตึกแถวเป็นทางสามแพร่ง ตรงไปจะเป็นกำแพงรั้วเลี้ยวซ้ายจะเป็นป่าละเมาะ มุมตึกติดกับป่าละเมาะนี่แหละที่นายอ่องชอบพาลูกน้องมาซุ่มทำตัวเป็นโจรมุมตึก ยังไม่คิดจะจี้ปล้นใครก็เก็บหมวกผ้าไว้คิดจะปล้นเมื่อไหร่ก็จะสวมหมวกผ้าคลุมหน้าเป็นไอ้โม่ง ความจริงชาวบ้านร้านตลาดละแวกนั้นพอจะรู้ระแคะระคายว่าใครคือแก๊งโจรมุมตึก แต่ไม่มีคนกล้าประกาศดังๆว่าเป็นนายอ่องกับพวกเพราะว่าผู้ใหญ่ของวัยรุ่นแก๊งนี้ ทำงานที่ประเภทสามารถให้คุณให้โทษแก่ชาวบ้านได้ อีกทั้งยุคสมัยนั้นพวกที่สามารถให้คุณให้โทษ แก่ชาวบ้านก็มีอิทธิพลอำนาจคับฟ้า ความที่ชาวบ้านเกรงบารมีผู้ใหญ่ของแก๊งวัยรุ่นพวกเขาก็เลยต้องดูแลความปลอดภัยให้ตัวเอง ตกค่ำไปแล้วหากมีความจำเป็นจะต้องเดินผ่านตรอกอย่างน้อยก็ต้องชวนพรรคพวกเดินไปเป็นเพื่อนสองสามคน ถึงจะอุ่นใจว่าคืนนี้เราไม่โดนใครปล้นแน่ เดือนไหนชาวบ้านระวังตัวเป็นพิเศษไม่มีใครพลาดท่าแก๊งนายอ่องเลย พวกมันก็จะปรับเปลี่ยนตัวเองเป็นผู้กว้างขวาง เจอชาวบ้านละแวกนั้นจะแบมือขอเงินใช้เอาดื้อๆแต่วิธีพูดก็ทำเป็นคนตกทุกข์ได้ยากประมาณว่าเวลานี้ทะเลาะกับผู้ใหญ่ในบ้านข้าวก็ยังไม่ได้กินสักเม็ด ขอตังค์ซื้อข้าวกินสักร้อยหนึ่งเถอะจะไม่ลืมพระคุณเป็นอันขาด ชาวบ้านเสียไม่ได้ก็ต้องควักกระเป๋าให้ไปเพราะเคยมีประวัติว่าไอ้คนที่ไม่ยอมให้นี่ตกกลางคืน โดนมือมืดเอาก้อนหินขว้างหลังคาบ้าน หน้าต่างบานไหนเปิดทิ้งไว้ ก้อนหินก็จะลอยเข้ามาทางหน้าต่างข้าวของเสียหายป่นปี้ยิ่งกว่าเงินร้อยบาทหลายสิบเท่า ผลงานโจรมุมตึกที่เลวร้ายแบบสุดๆได้แก่คราวจี้ปล้นชายขาพิการมาแต่กำเนิด คือขาทั้งสองข้างของแกโก่งเหมือนกับวงเล็บมา เรื่องมีว่าชายขาพิการเนี่ยเพิ่งจะย้ายจากที่อยู่เดิมมาปลูกบ้านบนเนื้อที่ห้าสิบตารางวาในตรอกแห่งนั้น เขาไม่เคยได้ยินกิตติศัพท์โจรมุมตึกมาก่อนแล้วก็ยังไม่รู้จักสนิทกับคนแถวนั้นก็เลยไม่มีใครเตือนแก ฝ่ายนายอ่องกับพวกประเมินเอาเองว่าคนมีเงินซื้อที่ปลูกบ้านก็ยอมหมายถึงคนมีอันจะกิน คืนหนึ่งขณะที่ชายขาพิการนั่งกินข้าวอยู่ที่ร้านหน้าปากตรอก แก๊งนายอ่องเห็นอย่างนั้นก็รีบไปซุ่มรอตรงมุมตึก เมื่อเหยื่อเดินผ่านทางสามแพร่งอันตรายพวกโจรวัยรุ่นก็สวมถุงผ้าเป็นไอ้โม่งจี้ชิงทรัพย์ทันที เผอิญชายขาพิการในฟังเสียงพูดของนายอ่องออก ว่าเสียงเด็กไม่อายุอาอายุยังไม่ถึงสิบห้าปีก็นึกประมาทว่าเด็กจะไปมีน้ำยาอะไรเขาเองมีปืนสั้นติดตัวอยู่ผิดนักก็จะใช้ปืนยิงขึ้นฟ้าขู่เด็กเกเรพวกนี้ให้กลัว ชายขาพิการก็เลยอวดเก่งกับนายอ่องอย่างไม่กลัวเกรงหารู้ไหมว่านายอ่องเนี่ยเป็นคนใจดำอำมหิต เมื่อเหยื่อกล้าหือเขามีมีดอยู่ในมือก็เลยใช้มีดแทง ชายเคราะห์ร้ายไม่ทันได้ใช้ปืนก็พลาดท่าโดนแทงหลายสิบแผล ความพิการทำให้ไม่คล่องเหมือนกับวัยรุ่น ส่วนโจรรายอื่นก็ยืนดูเฉยๆไม่กล้าทำร้ายเหยื่อรอจนเหยื่อล้มฟุบจมกองเลือดข้าวของเงินทองรวมทั้งปืนก็เลยโดนนายอ่องล้วงเอาไปหมด เดชบุญชายขาพิการโดนแทงที่ไม่สำคัญ แต่ก็บาดเจ็บสาหัสปางตายทีเดียว เพราะกว่าจะมีคนมาพบเจอร่างโชกเลือดของเขาเวลาก็ผ่านไปหลายชั่วโมงแล้ว การนำตัวส่งโรงพยาบาลก็ทุลักทุเลเนื่องจากแท็กซี่เห็นสภาพชายขาพิการโชกชุ่มไปด้วยเลือดเกรงว่าถ้ายอมไม่ขึ้นรถก็จะตายเสียกลางทาง พลเมืองดียืนรอเรียกแท็กซี่หลายคันกว่าจะพบเจอแท็กซี่ใจดี ยอมพาชายขาพิการไปส่งถึงมือหมอ ชายขาพิการรอดตายก็จริง แต่ว่าเสียเงินเป็นค่ารักษาตัวเป็นก้อนใหญ่เพราะพลเมืองดีพาเขาไปส่งที่โรงพยาบาลเอกชน ค่าใช้จ่ายแพงกว่าโรงพยาบาลของรัฐหลายสิบเท่า ปล้นคราวนั้นได้เงินจุใจ นับเฉพาะปืนที่เอาไปขายในตลาดมืดก็รวมรวมหมื่นบาท โจรวัยรุ่นมีเงินซื้อเฮโรอีนเสพแล้วก็ซื้อเสื้อผ้าหรูๆ คนแถวนั้นเดาได้เลยว่าชายขาพิการถูกพวกนายอ่องทำร้าย แต่ไม่มีใครกล้าเป็นหัวเรือใหญ่เข้าแจ้งความเพราะอะไรก็รู้ๆกันอยู่ ทุกคนก็ได้แต่หวังลมๆแล้งๆว่าเมื่อไหร่เวรกรรมถึงจะตามสนองนายอ่องเสียที หลังจากชายขาพิการออกจากโรงพยาบาลราวๆสามเดือน เย็นวันหนึ่งผู้ใหญ่ของนายอ่องซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้เขา ปรากฏว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ ยี่ห้อแพงเท่ากับรถเก๋ง เมื่อมีรถเป็นของตนเองก็เลยคึกคะนองชวนลูกน้องคนสนิทชื่อนายกาดนั่งซ้อนท้ายบึ่งรถออกไปถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ ตกถึงตอนค่ำก็บึ่งกลับมา ขณะที่เลี้ยวเข้าตรอกไม่ได้ชะลอความเร็วก็ไม่ทันเห็นรถมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านที่วิ่งสวนออกไป ทำให้ประสานงากับรถนายอ่องอย่างจัง ไทยมุงที่เห็นเหตุการณ์บอกว่ารถที่ชนกับนายอ่องนี่พังยับคนขับกระเด็นไปสูงกับยอดเสาไฟฟ้า ตอนหล่นนี่ควงสว่านอยู่ในอากาศสองสามตลบ โชคดีเหลือเกิน ที่เอาสองขาทิ้งย่อลงบนถนนเสียหลักเพียงเล็กน้อยแต่ไม่ได้รับบาดเจ็บ ฝ่ายนายกาดซึ่งนั่งซ้อนท้ายรถนายอ่องกระเด็นหวือไปถึงริมคูน้ำ ริมทางรถไฟแล้วก็หล่นตูมลงในคูน้ำตื้นๆก็เลยปลอดภัยไม่ได้รับอันตรายอะไร อุบัติเหตุหนนี้เหมือนจะส่งเคราะห์ร้ายให้นายอ่องโดยเฉพาะ เขากระเด็นไปเหมือนกับคนอื่นแต่ว่าวิบตาเดียวรถก็ปลิวมาหล่นทับเข้าที่ขาทั้งสองข้าง มอเตอร์ไซค์ของตัวเองคันใหญ่แรงม้าสูงและน้ำหนักมากเป็นพิเศษ เมื่อบดทับลงบนขาขานายอ่องก็เลยหักสะบั้นกระดูกแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ประกอบกับหัวฟาดพื้นถนนเต็มรักยังผลให้เขาสิ้นสติสลบเหมือดคาที่อยู่ตรงจุดเกิดเหตุ จำเป็นยิ่งที่ชาวบ้านร้านตลาดละแวกนั้นต้องทำตัวเป็นพลเมืองดี บางรายรีบไปบอกทางบ้านนายอ่องให้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบางรายก็วิ่งออกไปโบกรถแท็กซี่ช่วยพานายอ่องส่งโรงพยาบาล เผอิญรถแท็กซี่มาก่อนรับนายอ่องขึ้นรถไปกับนายกาดคู่หู ครู่ต่อมารถที่บ้านนายอ่องถึงได้มาถึงปากตรอกครั้นรู้ว่าคนเจ็บถูกพาไปโรงพยาบาลแล้วก็รีบตามไปโดยเร็ว ชาวบ้านคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ชนกับรถนายอ่องปลอดภัยดีก็จริงแต่ว่ากังวลจนทำอะไรไม่ถูกเนื่องจากตัวเป็นต้นเหตุทำให้ลูกของคนที่ยิ่งใหญ่กว่าใครในตรอกถึงกับบาดเจ็บสาหัส เดชะบุญคุณพระช่วยที่มีชาวบ้านแถวแถวปากตรอกเห็นเหตุการณ์หลายคนยินดีเป็นพยานให้ว่าคนขี่รถออกมาจากซอยในใช้ความเร็วธรรมดา ฝ่ายนายอ่องเนี่ยบึ่งมายังกระจรวดถึงปากตรอกก็ตีโค้งไม่ดูตาม้าตาเรือ ถือว่าขับรถโดยประมาทจนเป็นเหตุให้เกิดการประสานงา ผู้ใหญ่ของนายอ่องก็เลยไม่อาจจะเอาผิดกับใครได้ สำหรับตัวนายอ่องเองเขาบาดเจ็บสาหัส แต่ความเป็นวัยรุ่นร่างกายแข็งแรงก็เลยไม่ตาย หมอโรงพยาบาลเอกชนเมื่อรู้ว่านายอ่องเป็นลูกใคร ความรู้ความสามารถที่มีอยู่เท่าไหร่ก็ทุ่มเทดูแลนายอ่องจนสุดฤทธิ์ กระทั่งประสานกระดูกขาสองข้างสำเร็จ แต่ที่ไม่สำเร็จก็คือหัวนายอ่องน็อกพื้นกระทบกระเทือนสมองส่วนควบคุมร่างกายอาการของนายอ่องตอนออกจากโรงพยาบาลคือมือสองข้างสะบัดไปมาเหมือนปัดแมลงวัน ตลอดเวลาเพราะว่าอยู่นอกเหนือการควบคุมของสมอง ตกลงนายอ่องกลายเป็นคนพิการแบบมีอวัยวะครบถ้วนเป็นภาระให้คนทางบ้านคอยป้อนข้าวป้อนน้ำการเล่าเรียนก็เป็นอันจบสิ้นเพราะใช้มือเขียนหนังสือไม่ได้แล้ว สิ่งที่ชาวบ้านหัวตรอกท้ายตรอกยกมือท่วมหัวโมทนาสาธุไปตามๆกันก็คือแก๊งโจรมุมตึกหายสาบสูญไปจากตรอกแห่งนั้นแสดงว่าหัวหน้าโจรจะต้องเป็นนายอ่องล้านเปอร์เซ็นต์เมื่อหัวโจกมีอันเป็นไปบริวารซึ่งเด็กกว่าหัวโจกหลายปีก็หมดพิษสงแยกย้ายกันไปตามทางของตนทางใครทางมันครับ มาถึงเรื่องเวรเรื่องกรรมครับ คุณประเทืองในตอนเป็นเด็กๆนี่เป็นเด็กวัดบ้านโคก อยู่กับหลวงตาเพราะว่าพ่อแม่ยากจนมากพี่น้องก็มีหลายคนที่บ้านก็ไม่ค่อยมีอะไรกิน หลวงตาก็เลยเอาไปอยู่ด้วยส่วนพี่น้องคนอื่นนะเป็นผู้หญิงกันหมด มีคุณประเทืองนี่เป็นผู้ชายคนเดียวก็เลยไปอยู่ที่วัด ช่วงนั้นแกอายุ เจ็ดแปด ขวบ ที่วัดมีตาแก่คนหนึ่ง แกมาอาศัยวัดอยู่มาจากไหนไม่มีใครรู้ แต่หลวงพ่อก็เมตตาให้แกอาศัยอยู่ได้นอนในกุฏิเก่าที่ว่างอยู่ห้องหนึ่งอยู่ทางท้ายๆศาลาเก่า แล้วก็น่ากลัวอ่ามันเงียบตรงนั้น แกอยู่ที่กุฏินั้นคนเดียวแกไม่กลัวอะไรเลย ตาคนนี้บางคนเขาเรียกแกลุงบางคนก็เรียกตา แล้วแต่ใครจะเรียกชื่อ อ่าแกชื่อตาซ้อนตาซ้อนเนี่ยตัวเล็กแต่ว่าเนื้อตัวแกร่งแข็งแรง ผิวคล้ำ วันๆไม่ค่อยใส่เสื้อนุ่งกางเกงขาสั้นตัวเดียวทำโน่นทำนี่แล้วแต่ว่าพระท่านจะเรียกใช้ไหว้วาน ส่วนตอนเช้าแกออกไปบิณฑบาตกับพระชาวบ้านเขาเห็นแกไม่ค่อยจะมีเสื้อใส่ เขามีเสื้อผ้าเก่าๆเขาก็จะให้แก แกก็เลยไม่ต้องเสียเงินซื้อเสื้อกางเกง ถ้าที่วัดมีงานแกก็จะช่วยเขาทำงานสารพัดสารเพ ถ้าเป็นงานศพเวลาเผาศพแกก็จะเป็นผู้ช่วยสัปเหร่อ แต่ละงานก็มักจะมีเหล้ายาปลาปิ้งกินกันแกก็คอเหล้าอยู่แล้ว แกก็เลยชอบงานพันอย่างนี้อย่างมากเลย คุณประเทืองเคยได้ยินแกพูดกับสัปเหร่อว่าถ้าที่วัดมีงานทุกวันนะคงจะมีเหล้ากินทุกวันนะนะอ่า คุณประเทืองแอบเห็นแกซ่อนขวดเหล้าเอาเก็บไว้ในกุฏิของแกด้วยแกคงจะเอาไว้กินเวลาที่วัดไม่มีงาน พออยู่มาวันหนึ่งตอนบ่ายๆ หลวงตา ใช้คุณประเทืองไปเก็บผักตำลึงที่หลังวัด ท่านจะเอามาตำ ทาแก้ลมพิษที่ขึ้นตามแขนน้องท่านน่ะ คุณประเทืองก็แอบไปเห็นตาซ้อนเนี่ยทำลับๆล่อๆอยู่แถวสระน้ำเอ๊ะแกกำลังทำอะไรอยู่นะ ก็เกือบจะเดินไปหาแกอยู่แล้วแต่พอดีเห็นแกกำลังหักคอปลาช่อนตัวหนึ่ง ตัวเบ้อเร่อเลย แกก็เลยชะงักเพราะว่า สระน้ำใหญ่นั้นหลวงพ่อสั่งห้ามไม่ให้ใครไปจับปลาจับปูกุ้งหอยมากิน ท่านถึงกับให้คนเขียนป้ายไปปักเอาไว้ตัวหนังสือสีแดงตัวโตมองเห็นชัดแต่ไกลเลยอ่าเขตอภัยทาน ห้ามจับสัตว์ แต่ทำไมตาซ้อนมาฝ่าฝืนมาจับปลาในสระ พอฆ่าปลาแล้วแกก็รีบเก็บคันเบ็ดซ่อนในป่าแล้วก็เอาปลาตัวนั้นกลับเข้าวัดไป คุณประเทืองก็ได้แต่ซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้มองดูร่างเล็กๆของแกลับหายไปทางกุฏิที่แกพักอาศัยอยู่ คุณประเทืองไม่กล้าเล่าให้ใครฟังเพราะกลัวแกจะโมโหเอาเวลาแกโกรธใครนี่แกจะน่ากลัวมาก ตาจะจ้องเป๋งนะคุณประเทืองเคยเห็นมาแล้ว แกไม่พอใจไอ้เล็กเด็กวัดลูกศิษย์หลวงหลวงตาบวย มันไม่ยอมแบ่งแกงไก่ใส่หน่อไม้ให้แกแกเดือดดาลมันมากเลยชี้หน้าอาฆาตว่าจะฆ่ามันให้ตายว่างั้น ไอ้เล็กนี่กลัวหัวหดเลยตอนหลังแกอยากได้อะไรต้องแบ่งให้แก หรือไม่ก็ยกให้แกเอาไปกินทั้งหมดเลย มีวันหนึ่งแกอยากจะกินข้าวต้มมัด คุณประเทืองได้มาสองมัดกะว่าจะเอาเก็บไปให้น้องๆสักคนละกลีบ แกก็เกิดมาเห็นเข้าแกชี้มือทันทีพูดว่าเอามาแบ่งกันมั่งเด้ คุณประเทืองก็บอกจะเอาไปให้น้องแกมองจ้องเป่งเลยตาลุกโชน ก็เลยต้องรีบยื่นให้แกไปมัดหนึ่งแกก็คว้าหมับเอาไป เด็กวัดทุกคนไม่มีใครกล้าขัดใจแกเลย อีกวันหนึ่งต่อมาไม่นาน คุณประเทืองไปที่กุฏิแกไม่ใช่อยากจะไปแต่หลวงพ่อใช้ให้ไปเรียก จะให้แกไปซื้อยาที่ตลาด คุณประเทืองไปที่นั่นแต่ไม่เจอตัวแกแกไม่อยู่ก็เดินตามหา หาจนทั่ววัดแล้วก็ไม่เจอ ก็เลยต้องหาตามนอกนอกวัดก็นึกได้ว่าแกอาจจะไปตกปลา คุณประเทืองก็ไปที่สระน้ำหลังวัดมองหาก็ไม่เห็นก็ย้อนกลับไปทางป่าที่อยู่ใกล้ๆป่าช้า ไม่ทันมองเห็นอะไรได้ยินเสียงก่อนเสียงไก่ร้องอ่า คุณประเทืองก็มองหาต้นเสียงก็เห็นแวบๆอยู่ไม่ห่างนักก็หยุดแอบมองไป ที่เห็นก็คือตาซ้อนในรวบปีกไก่ที่มันติดแร้วอยู่นั่นมันไก่วัดนี่เอ๊ะตาซ้อนจะทำอะไรมัน ไม่ต้องรอคำตอบนานเลยไม่ทันได้ส่งเสียงนานนักมันก็เงียบเสียงไปอย่างฉับพลันทันที เพราะว่าแกจัดการหักคอมันเรียบร้อยไปแล้วแกขโมยไก่วัด ไก่นี่ก็เหมือนกันหลวงพ่อก็สั่งห้ามไม่ให้ใครยุ่งเกี่ยวจะไปฆ่าไปแกงไปจับมันมาทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้นเนี่ย ไม่ว่าพระว่าเณรหรือว่าลูกศิษย์วัดต่างก็รู้กันดีท่านพูดเตือนห้ามปรามอยู่บ่อยๆ อย่าว่าแต่คนที่อยู่ในวัดเลยแม้แต่ชาวบ้านก็รู้กันทั้งหมู่บ้านไปแล้ว ว่าท่านหวงไม่ให้ใครไปเบียดเบียนมัน ตาซ้อนน่าจะรู้เรื่องนี้ดีเพราะแกเองก็เป็นคนที่ออกปากสั่งเด็กๆว่าอย่าไปทำอะไรสัตว์ที่อยู่ในเขตวัด อย่ายิงนกตกปลาที่เป็นของวัดแล้วนี่แกมาทำซะเอง แกกำลังละเมิดคำสั่งหลวงพ่อแล้วคุณประเทืองจะเข้าไปบอกแกได้ยังไงละวันนี้หลวงพ่อให้มาเรียกใช้ แกก็เลยต้องย้อนกลับเข้าไปในวัดรอจนแกกลับออกมาจากป่าด้วยท่าทางที่ไม่มีพิรุธอะไรล่ะ กลับไปที่กุฏิแล้วถึงได้ไปร้องเรียกบอกแกแกก็ไม่ได้มีสีหน้าสีตาว่าแอบไปทำผิดคิดร้ายอะไรมา แกต้องเป็นผู้ร้ายเลือดเย็นมากๆเลยแกคงจะฆ่าคนได้โดยที่แกไม่รู้สึกรู้สาว่ามันเป็นบาป ร้ายกาจอะไร คุณประเทืองนะกลัวแกจริงๆไม่อยากจะเข้าใกล้แกเลยรู้สึกว่าแกเป็นตัวอันตรายอย่างที่สุด วันหนึ่งเป็นวันพระหลวงพ่อท่านก็บ่นกับญาติโยมว่าหมู่นี้ไก่วัดทำไมมันดูบางตาไปเหลือไม่เท่าเก่า มันแอบหนีไปอยู่บ้านใครใกล้ๆวัดบ้างหรือเปล่ามีใครเห็นบ้างไหม ญาติโยมก็ไม่มีใครตอบท่านได้เลย ต่อมาอีกท่านก็ว่าวันก่อนไปดูปลาที่สระมันเงียบๆไปนะไม่เหมือนก่อนเนี่ยฮุบกันโผงผางเลย ไม่รู้ว่าตัวเหี้ยตัวตะกรวดมันแอบลงไปจับกินซะหมดหรือยังไง ท่านออกปากสั่งตาซ้อนให้ไปดูดูบ้าง ถ้าเจอตัวพวกนั้นก็ให้ไล่มันไป ทำไมอย่างนั้นเดี๋ยวปลาจะหมดสระซะก่อนที่มันจะแพร่พันธุ์วางไข่ ตาซ้อนก็รับปากหลวงพ่อว่าแกจะหมั่นไปดูมัน ความลับมันไม่มีในโลกจริงๆเลยเพราะว่าหลวงพี่ป๋อง ไปเห็นว่าตาซ้อนเนี่ยยิงนกพิราบที่โบสถ์เอาไปย่างกินที่หลังวัด แล้วท่านก็บอกให้หลวงพ่อรู้ว่าท่านเห็นไม่ใช่แค่ครั้งเดียวเห็นหลายครั้ง ตาซ้อนทำหลายหนแล้ว ทีแรกหลวงพ่อท่านไม่ค่อยเชื่อเพราะว่าตาซ้อนกับพระป๋องนี่ไม่ค่อยลงรอยกันอยู่ก่อน เรื่องที่ตาซ้อนไม่ยอมไปซื้อถ่านวิทยุให้หลวงพี่ป๋อง หลวงพ่อก็เรียกตาซ้อนไปถามว่าเอานกพิราบที่โบสถ์ไปกินหรือเปล่า ตาซ้อนบอกว่านกมันหล่นลงมาตายเองก็เสียดายมันก็เลยเอาไปถอนขนย่างกินเพื่อไม่ให้มันเน่าเสียไปเปล่าๆท่านถามเรื่องนี้ต่อหน้าพระหลายรูปที่นั่งกันอยู่หน้ากุฏิท่านแต่ท่านไม่ได้บอกว่าท่านรู้เรื่องนี้มายังไง ตาซ้อนก็เลยยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนเอาข่าวนี้ไปบอกหลวงพ่อ แกหาตัวคนปากโป้งเป็นการใหญ่สอบถามเด็กวัดทุกคนคาดคั้นให้บอกให้ได้ว่าใครเป็นคนปากบอน แกโมโหมากขู่ว่าถ้าใครรู้แล้วไม่บอกแกแกรู้ทีหลัง คนนั้นจะโดนแกเชือดคอหมกป่าให้หาศพไม่เจอเชียว เด็กๆนี่กลัวกันตัวสั่นนะ คุณประเทืองเองไม่กล้าสบตาแกเลยเห็นแกไกลๆก็ทำเป็นไม่เห็นรีบเฉยฉายจ้ำอ้าวอ้าวหนีไปอีกทางนะ หลวงพี่ป้องไม่ได้หยุดแค่เรื่องนกพิราบท่านยังคอยสอดส่องจับผิดตาซ้อนต่อไป จนท่านแอบเห็นตาซ้อนไปตกปลาในสระเอาไปต้มยำทำแกงกินที่กุฏิ แล้วต่อมาอีกท่านก็จับได้ว่าตาซ้อนเอาแร้วไปดักไก่วัดเอาไปถอนขนย่างกินที่ท้ายวัดอย่างอร็ดอร่อย พลางซดเหล้าอย่างมีความสุขท่านไม่มีทางเก็บเรื่องนี้เอาไว้เงียบๆอยู่แล้ว หลวงพ่อรู้หมดยังกับมองเห็นด้วยตาของท่านเองเลย เรียกตาซ้อนมาที่หน้ากุฏิรวมทั้งพระป๋อง แล้วก็พระเณรทั้งวัดมานั่งเป็นพยานกันด้วย พวกลูกศิษย์วัดท่านไม่ได้เรียกแต่ก็แอบดูแอบฟังกันอยู่ห่างๆอย่างใจจดใจจ่อ มันเป็นเรื่องที่สนใจกันอยู่มากที่สุดในช่วงนั้น พอหลวงพ่อถามตาซ้อนก็ทำหน้าไม่รู้เรื่องรู้ราวร้องออกมาว่าโอ้ยหลวงพ่อผมจะไปทำอย่างนั้นได้ยังไงคนอย่างผมมีแต่จะช่วยดูแลพวกมันหลวงพ่อก็เห็นอยู่แล้วอ่า วันนั้นหลวงพ่อก็เดินไปเจอเองอ่ะผมกำลังปลดมันจากแล้วที่พวกชาวบ้านแอบเอามาดักมันในป่านะผมก็ปล่อยมันไปพวกปลานั่นผมก็เอาข้าวสุกที่เหลือๆไปให้มันอยู่ทุกวันพระแล้วหลวงพ่อ สงสารพวกมันแล้วผมจะไปฆ่าแกงมันได้ยังไง หลวงพ่อได้ยินแล้วก็ไม่รู้จะพูดยังไง พระป๋องก็บอกว่าหลวงพ่อต้องไปดูที่กุฏิตาซ้อน หลวงพ่อก็หันมาพูดกับตาซ้อนว่าให้ไปดูที่กุฏิได้ไหมล่ะ ตาซ้อนก็บอกโอ้ยไปดูได้เลยครับไม่มีอะไรปิดบังอยู่แล้ว หลวงพ่อก็ใช้ให้พระหลายรูปไปกัน ก็เลยยกขบวนกันไปกับหมดพวกเด็กวัดก็ตามไปข้างหลังไปดูกับเขาด้วย ตาซ้อนเปิดกุฏิให้เข้าไปดูมองหาค้นหากันพักหนึ่งก็ไม่เห็นมีอะไรต้มไก่แกงไก่ไม่มี ส่วนเรื่องหม้อกระทะอะไรแกมีอยู่แล้วบุบบี้บี้ แกเอาไว้อุ่นต้มแกงข้าวปลาอาหารที่เหลือๆแกเอาเก็บไว้กินตอนเย็นตอนค่ำก็กลับมารายงานหลวงพ่อว่าไม่เห็นมีอะไรหลวงพ่อก็พยักหน้าว่ามันไม่มีอะไรก็ดีแล้วแยกกันไปทำธุระป่าปังของตัวเถอะขอบใจทุกคนมากที่มาเป็นพยานร่วมรู้เห็นกันพระป๋องก็ได้แต่ส่ายหน้า หลังจากนั้นไม่นานพอออกพรรษาหลวงพี่ป๋องก็สึกหาลาเพศออกจากวัดไปก็เลยไม่มีใครคอยสอดส่อง จับจ้องดูพฤติกรรมของตาซ้อน แกก็เลยสบายอกสบายใจทำอะไรได้ตามใจชอบ อยากกินอะไรก็ทำตามอำเภอใจ คุณประเทืองเนี่ยเห็นบ่อยๆเด็กวัดคนอื่นก็เห็นแต่ใครจะกล้าเปิดปากแล้วก็กลัวด้วยกันทั้งนั้นน่ะ ยิ่งนานวันพวกนกปลากาไก่ที่วัดก็ร่อยหรอไปบางตามาก หลวงพ่อก็ได้แต่บ่นว่ามันคงไปโดนยาเบื่อหนูของชาวนาเขา กระทั่งวันหนึ่งดูมโนเวรกรรมจะตามทันทำให้ตาซ้อนอยู่ดีๆเกิดโรคประหลาดขึ้นกับแก ทีแรกก็เป็นแผลที่นิ้วมือข้างหนึ่งก่อนแล้วก็เป็นอีกข้างต่อมาอีกก็เป็นที่เท้า ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยแกก็รักษาบ้างไม่รักษาบ้างหนักเข้าแผลนั่นก็ลุกลามเกือบเน่า ไม่น่าเชื่อว่านิ้วมือของแกจะค่อยๆกุดด้วนไปทีละน้อยทีละน้อยจนมันเหลือเพียงตอนิ้วกุดๆเท่านั้นเอง เป็นอย่างเดียวกันกับนิ้วเท้าของแกด้วยเออมันน่าตกใจมือก็เหลือแต่มือที่ไม่มีนิ้วเท้าก็เหลือแต่เท้าที่ปราศจากนิ้วเหมือนกัน หลวงพ่อไม่ใช่ว่านิ่งดูดายกับแกท่านก็ช่วยแกสารพัดให้เงินทองไปหาหมอ หาหยูกยาตามบ้านมาให้แกทามาต้มกิน อีกทั้งชาวบ้านเห็นก็สงสารก็ให้ยาให้แก อ่าให้เงินแกไปหาหมอ หลังจากนิ้วมือนิ้วเท้ากุดด้วนแกก็เลยไม่ได้ไปดักไก่ตกปลาหรือว่ายิงนกพิราบมากิน เขาว่าแกเป็นขี้ทูดกุดถังบางคนว่าแกติดโรคจากศพคนตายที่แกช่วยสัปเหร่อ ส่วนคุณประเทืองกลับคิดว่ากรรมนะมันกินมือกินเท้าของแก แกตายไปนานแล้วแต่ก่อนตายก็ทรมานอยู่หลายปีกว่าจะไปตกน้ำตกท่าที่สระหลังวัด มีคันเบ็ดอยู่ในมือด้วยแล้วก็มีปลาช่อนตัวเบ้อเร่อติดเบ็ดดิ้นพลาดพลาดพลาดอยู่ครับนั่นก็เป็นเรื่องของบาปเวร อีกเรื่องหนึ่งที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังวันนี้นะครับ